โอสเราสหายเสื่อม สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า 7 ตัวตนที่แข็งแกร่ง และทรงอิทธิพลที่สุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจซึ่งถูกเรียกว่าผู้เหนือล้ำนั้นมีใครกันบ้าง หากพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยคำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ที่คลั่งไคล้ในหน่มน้มเท่านั้น
おっぱい。
ก่อนอื่นผมขออธิบายความหมายของคำว่าผู้เหนือล้ำให้ฟังอย่างสั้นๆกันก่อน ผู้เหนือล้ำก็คือตัวตนที่แข็งแกร่ง หลุดกรอบไปจากปีศาจทั้งมวลยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีพลังและความสามารถเกินกว่า 4 จอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงในอดีตไปอย่างมากโข จนทำให้ผู้คนกังขาว่าบุคคลผู้นั้นเป็นปีศาจจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นตัวอะไรกันแน่ โดยเหล่าผู้เหนือล้ำนี้มีพลังและอิทธิพลถึงขั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงรากฐานการปกครองของปรภพได้เลยทีเดียว ซึ่งผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เหนือล้ำอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตมีด้วยกันทั้งสิ้น 7 คน ดังต่อไปนี้ คนแรก ปีศาจสายเลือดบริสุทธิ์บุตรของจอมมารลูซิเฟอร์ที่แท้จริง กับลิลิธมารดาแห่งการเริ่มต้นของปีศาจและยังเป็นคุณปู่แท้ๆของวาลีลูซิเฟอร์ รีเซวิม ลีแวนลูซิเฟอร์ รีเซวิมได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เหนือล้ำตั้งแต่สมัยที่สายเลือดของจอมมารยุคเก่ายังปกครองปรภพ เขาคือบุคคลที่มีพลังปีศาจมากล้นอย่างน่าเหลือเชื่อ สามารถสร้างก้อนพลังปีศาจทรงพลังขนาดหลายสิบเมตรขึ้นมาได้ถึง 6 ลูกพร้อมๆกันสำหรับรีเซวิมแล้วการทำลายเมืองเมืองหนึ่งทิ้งไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เท่านั้นยังไม่พอ เขายังครอบครองพลังพิเศษเพียงหนึ่งเดียวในหมู่ปีศาจที่มีชื่อว่า Sacred Gear Canceller ด้วยซึ่ง Sacred Gear Canceller นี้มีผลทำให้ลักษณะพิเศษใดๆก็ตามของ Sacred Gear และความสามารถทุกอย่างที่เพิ่มขึ้นด้วยพลังของ Sacred Gear ไม่เป็นผลกับตัวเขา ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ Sacred Gear หรือผู้ใช้ลองกินุสที่แข็งแกร่งสักแค่ไหน ก็ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาด้วยกันทั้งสิ้น ส่วนเรื่องอิทธิพลในปรภพลิเซวิมได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายจอมมารยุคเก่าเป็นอย่างมาก แต่ตัวเขาไม่มีความสนใจที่จะปกครองปรภพเขาเพียงอยากจะเปิดศึกกับต่างโลกที่มีชื่อว่า EE หรือ Evil A Today ด้วยเหตุนี้จึงบูรณะองค์กรผู้ก่อการร้าย Chaos Brigade ขึ้นมาใหม่ หลังจากที่พวกก๊กวีรบุรุษพ่ายแพ้ไปในชื่อว่าคริฟฟอร์ดทว่าสุดท้ายก็ถูกทีมต่อต้านผู้ก่อการร้ายดีๆโค่นล้ม รีเซวิมพ่ายแพ้ให้กับอิเซในที่สุด และถูกหนึ่งใน5ราชามังกรผู้ยิ่งใหญ่ฟาฟเนียทำให้ดับสูญไป คนต่อมาจอมมารเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์หนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดระดับโลก เซอร์เซ็กเกิดมาพร้อมพลังปีศาจอันมหาศาลในสเกลที่ไม่น่าเป็นไปได้ เขาได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เหนือล้ำรุ่นเดียวกันกับรีเซวิมรีแวนลูซิเฟอร์ พลังของเซอร์เซ็กในร่างที่แท้จริงถูกเรียกว่าร่างอวตารแห่งพลังทำลายล้าง มันคือการที่เขาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นออร่าแห่งการทำลายล้างสีแดงเข้มอันเข้มข้นในร่างของมนุษย์ ซึ่งว่ากันว่ามีพลังมากกว่าจอมมารลูซิเฟอร์รุ่นก่อนถึง 10 เท่า โดยเซอร์เซ็กเคยใช้ร่างนี้ขู่จะทำให้หนึ่งในเทพเจ้าสูงสุดของโอลิมปัสอย่างฮาเดสต้องดับสูญมาแล้ว ส่วนเรื่องอิทธิพลในปรภพสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นจอมมาร เซอร์เซ็กคือหนึ่งในจอมมารที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดจากรัฐบาลปัจจุบันของปรภพ เขาคือจอมมารเบื้องหน้าที่รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางของผู้คน คนต่อมา จอมมารอาจูก้าเบลเซบับอีกหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดระดับโลก อาจูก้าเกิดมาพร้อมพลังปีศาจมากมายมหาศาล เท่ากันกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเซอร์เซก และได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เหนือล้ำ รุ่นเดียวกันกับรีเซวิมลีแวนลูซิเฟอร์และเซอร์เซกลูซิเฟอร์ พลังของอาจูก้าจะไม่ได้เน้นไปที่การทำลายโดยตรง เหมือนอย่างของรีเซวิมกับของเซอร์เซก แต่จะเป็นการใช้เทคนิคขั้นสุดยอด ใช้สูตรคำนวณและสมการในการควบคุมปรากฏการณ์ทุกอย่างแทน ท่าไม้ตายที่อาจูก้าเคยใช้ให้เห็นที่เผยออกมาแล้วก็มี Conqueror Formula ที่สามารถชิงเอาสูตรคาถาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังสามารถทำให้รูปร่าง ความเร็ว หรือแม้แต่ความรุนแรงของสูตรคาถานั้นๆ พัฒนายิ่งขึ้นไปอีกได้ด้วย ส่วนเรื่องอิทธิพลในปรภพ อาจูก้าคือหนึ่งในจอมมารที่ได้รับแรงสนับสนุนอย่างล้นหลามจากรัฐบาลปัจจุบันของปรภพไม่แพ้เซอร์เซกเลยทีเดียว แต่เขาเลือกที่จะอยู่เบื้องหลัง โดยหลักแล้วชอบหมกมุ่นอยู่กับการทดลองสร้างสิ่งใหม่ๆ โดยหลายอย่างที่อาจูก้าสร้างขึ้น ถึงขั้นสามารถเปลี่ยนรากเหง้าของปรภพได้เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น ระบบ Evil Peace คนต่อมาจักรพรรดิมังกรแดงอัคคีแห่งความเที่ยงแท้เฮียวโดอิเซหนึ่งในสองมังกรสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ อิเซแม้แรกเริ่มเดิมทีพื้นฐานร่างกายจะอ่อนแอไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับผู้เหนือล้ำคนอื่นๆ เพราะเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา แต่พอได้รับกายเนื้อใหม่เป็นเกรดเลสขนาดย่อมที่มีพลังของโอฟิศถูกรวมเข้าไปด้วยมา อีกทั้งยังผ่านการฝึกฝนอันเข้มข้นและการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดเขาก็ก้าวขึ้นมามีพลังอยู่ในระดับของผู้เหนือล้ำได้ ด้วยการบรรลุร่างเทพมังกร หรือเดียบลอสดากอนกอดที่มีพลังของจักรพรรดิมังกรแดงผสานกับลักษณะพิเศษแห่งอนันต์ของโอฟิศจากนั้นเมื่ออิเซร่วมกับทีมต่อต้านผู้ก่อการร้ายดีๆและฝ่ายพันธมิตรปราบปรามสมาพันธ์ผู้นำแห่งนรกที่มีฮาเดสเป็นแกนนำลงได้สำเร็จในนิยายชินไฮสคูล DxD เล่มที่ 4 เขาก็ได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เหนือล้ำอีกทั้งยังได้เลื่อนขั้นเป็นปีศาจชั้นพิเศษที่อยู่เหนือกว่าระดับปีศาจชั้นสูงสุดไปอีกด้วย ส่วนเรื่องอิทธิพลในปรภพอิเซได้รับแรงสนับสนุนอย่างมากทั้งจากในปรภพเองและจากคู่อำนาจต่างๆด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นฮีโร่ผู้ปราบปรามเหล่าผู้ก่อการร้ายมานับครั้งไม่ถ้วนและยังโด่งดังเป็นอย่างมากในฐานะของ Oppai Dragon นอกจากนี้อิเซก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสจะได้ขึ้นเป็นจอมมารในอนาคตด้วย คนต่อมาจักรพรรดิมังกรขาวดาวประกายพฤกษ์วาลี่ลูซิเฟอร์หนึ่งในสองมังกรสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์วาลี่ที่เป็นทายาทของจอมมารลูซิเฟอร์ที่แท้จริงมีพลังพื้นฐานปีศาจอันมากล้นมาตั้งแต่กำเนิด เขาขึ้นไปถึงจุดที่มีพลังเทียบเท่ากับผู้เหนือล้ำได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ในนิยายเล่มที่ 12 ตอนที่เล่นงานกริมริปเปอร์ชั้นสูงสุดอย่างพลูโตให้ดับสูญไปในชั่วพริบตาด้วยร่าง Emperio Juggernaut Overdrive แล้วหลังจากนั้นพอบรรลุร่างจอมมารหรือ Diabolos Dragon Lucifer ที่ทำให้พลังทั้งหมดในฐานะจักรพรรดิมังกรขาวและในฐานะของจอมมารลูซิเฟอร์ปรากฏออกมาได้ อีกทั้งยังปราบปรามสมาพันธ์ผู้นำแห่งนรกได้สำเร็จ สุดท้ายวาลี่ก็ได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เหนือล้ำและเลื่อนขั้นเป็นปีศาจชั้นพิเศษไปพร้อมๆกันกับอิเซส่วนเรื่องอิทธิพลในปรภพวาลี่ได้รับแรงสนับสนุนจากทั้งฝ่ายจอมมารยุคเก่าและฝ่ายจอมมารยุคปัจจุบัน เพราะเขาคือผู้สืบสายเลือดของจอมมารลูซิเฟอร์ที่แท้จริง ทั้งนี้ในอนาคตวาลี่ได้ถูกวางให้เป็นจอมมารลูซิเฟอร์คนต่อไปสืบทอดตำแหน่งต่อจากเซอร์ซิกลูซิเฟอร์คนต่อมา อดีตเด็กชายผู้คลั่งไคล้การ cross-dress ลูกครึ่งมนุษย์กับแวมไพร์แกสเปอร์วาลาดีในนิยายภาค EX ที่เล่าเรื่องราวในอนาคตอีก 30 ปีข้างหน้าได้เปิดเผยว่าแกสเปอร์ในอนาคตจะได้รับการยอมรับกลายเป็นหนึ่งในผู้เหนือล้ำของโลกปีศาจโดยลักษณะของแกสเปอร์ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขากลายเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา รูปร่างกำยำ กล้าหาญ ฉลาดหลักแหลม แมน แบบที่ว่าขจัดลุคเด็กบอบบางที่ชอบแต่งหญิงหายไปจนหมดสิ้น โดยที่แกสเปอร์แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากก็เพราะ เขาคือผู้ถือครองลองกินุสไอออนบาลอที่มีเทพมารบาลอแห่งตำนานเทพเคลมาสถิตทำให้เขาสามารถแปลงเป็นร่าง Forbidden Invade Balor the Beast สัตว์ร้ายสีดำที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ ซึ่งแม้แต่ลองกินุสระดับสูงอย่าง Dimension Lord ของเกออกแห่งก๊กวีรบุรุษเองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ อีกทั้งแกสเปอร์ยังมีความสามารถที่สุดยอดเกี่ยวกับเรื่องของเวลาด้วย เขาสามารถเดินทางข้ามกาลเวลาได้ และยังสามารถสร้างห้วงมิติหยุดเวลา ที่มีเพียงระดับเทพเจ้า ผู้เหนือล้ำ จอมมารยุคใหม่ หรือ2มังกรสวรรค์เท่านั้นที่จะไม่ได้รับผลของมัน ทั้งนี้แกสเปอร์ในอนาคตจะกลายเป็นผู้บังคับบัญชาของเหล่าลูกๆของอิซเซที่มีความแข็งแกร่งขนาดที่รับมือกับเหล่าเทพเจ้าได้อย่างสบาย คนต่อมามิลิคาสเกโมลีมิลิคาสที่สืบสายเลือดมาจากเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์หนึ่งในจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดกับเกรเฟียลูคิฟหนึ่งใน queen ที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้เขาเกิดมาพร้อมกับพลังปีศาจอันแข็งแกร่งเกินกว่ามาตรฐานไปเป็นอย่างมาก กลายเป็นตัวตนขั้นสุดยอดที่มีศักยภาพซ่อนเร้นในด้านพรสวรรค์มากที่สุดในเรื่อง High School DxD เรื่องราวการเติบโตของมิลิคาสยังคงเป็นความลับ เพราะอาจารย์อิชิบุมิผู้เขียนวางแผนจะเขียนเรื่องนี้ขึ้นในอนาคต หลังจาก High School DxD จบลง แต่หากอ้างอิงตามนิยายภาค EX ที่สุดแล้วมิลิคาสจะได้กลายเป็นผู้เหนือล้ำของโลกปีศาจอีกคนหนึ่ง และยังจะได้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูลเกมโมรี่คนต่อไปถัดจากเรียสด้วย ส่วนเรื่องอิทธิพลในปรภพมิลิคาสได้รับการสนับสนุนจากบรรดานักการเมืองที่สนับสนุนเซอร์เซ็กมาตั้งแต่ยังเล็ก ถึงขนาดมีการตั้งฝ่ายมิลิคาสขึ้นมาเลยทีเดียว โอเคครับ งั้นคลิป 7 ตัวตนที่แข็งแกร่ง และทรงอิทธิพลที่สุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจซึ่งถูกเรียกว่าผู้เหนือล้ำก็คงจะมีประมาณนี้ เช่นนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มาตาเน